ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากกรมท่าอากาศยาน ได้ทำการเปิดรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อคัดเลือกพนักงานราชการ ไม่ต้องผ่านภาคกของกพ.วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ทุกสาขาวิชา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตรวจอาวุธและวัตถุอันตราย เงินเดือน 13,800 บาท ประเภทเทคนิค จำนวนที่เปิดรับจำนวน 1 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในทุกสาขาวิชา หรือเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และทักษะในการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ตรวจอาวุธและวัตถุอันตราย ภายในสนามบินมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี ทั้งนี้จะต้องมีหนังสือรับรองการปฏิบัติงาน จากหน่วยงานต้นสังกัดฉบับจริง มายื่นต่อเจ้าหน้าที่รับสมัคร และคุณสมบัติและทักษะเพิ่มเติม ที่กรมท่าอากาศยานกำหนด สำหรับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตรวจอาวุธและวัตถุอันตราย สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัคร สามารถยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเอง ณ ท่าอากาศยาน101 ระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 จนถึงวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ในวันและเวลาราชการ ค่ะและนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ